ก็ตามที่ตอนนี้นะครับเริ่มซื้อ BLU ไปกินแล้วนะครับ หลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันเอาไปทำอย่างอื่นได้หรือเปล่านะครับ นอกจากผสมใส่น้ำกินอย่างเดียวนะครับบางคนแบบก็อร่อยดีนะ แต่แบบมันไม่ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งนะครับอยากฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า BLU เนี่ยสามารถนะครับทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างนะครับโอเค เดี๋ยวตามมาเลยครับ ก็วันนี้นะครับเราก็มาแล้วนะครับ ในฐานะที่เมื่อกี้บอกว่าจะทำเมนูใหม่ไม่ได้ทำเองนะครับ เราก็หยิบ BLU มานะครับแล้วให้คนที่ทำเป็นทำนะครับ ก็ยังไงแนะนำนะครับคุณกุ๊กนะครับแห่งร้าน Coffee Embassy ครับครับก็ร้านอยู่ที่คอนโดนะครับศุภาลัยปาร์ครัชโยธินนะครับข้างล่างนะครับมาได้เลยนะครับวันนี้คุณกุ๊กทำอะไรเมนูอะไรดีครับ
เดี๋ยววันนี้จะทำเป็น BLU อิตาเลียนมะนาวโซดาค่ะ
BLU อิตาเลียนมะนาวโซดานะครับก็คือพูดง่ายๆจะใช้ BLU เนี่ยแทนน้ำหวาน
ใช่
โอ้ดีเลยกินไม่อ้วนด้วยนะครับเพราะ BLU เนี่ยใช้น้ำตาลจากซูคราโลสนะครับกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอร่อยด้วยนะครับดีด้วยนะครับเดี๋ยวไงให้คุณกุ๊กนะครับทำให้ดูเลยว่าทำยังไง อันดับแรกนะครับเอา BLU ออกมา1ซองนะครับเดี๋ยวกล้องขยับมาใกล้ๆก็ได้ครับ
ก็โซดาค่ะ
แล้วก็มีโซดานะครับประมาณครึ่งขวดนะครับเทลงไปนะครับในถ้วยตวง แล้วก็
นี่150 ml
ประมาณ 150 ml นะครับเทใส่
ใส่กระบอกเช็คกระบอกเช็คค่ะ
เขาเรียกอะไรครับเนี่ยเชค กระบอก shake นะครับไม่เห็นเหมือนกับที่ผมเข้าฟิตเนสเลยนะครับกระบอก
ใช่ใส่น้ำแข็งนิดนึง
shake แบบนี้
ใส่น้ำแข็งด้วยนิดนึง
ใส่น้ำแข็งนิดหน่อยนะครับจะได้เย็นนะครับชื่นใจ แล้วก็ฉีกบลูนะครับใส่ไป1ซอง แป๊บนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็เริ่มสีฟ้านะครับใส่มะนาวตามไปอีก1 ลูกนะครับประมาณ1ลูกแล้วก็ปิดนะครับแล้วก็เขย่า
ประมาณหนึ่งลูก เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับแค่นี้เองครับง่ายๆเลย
หอมไหมคะ
อุ้ยหอมมากเลยครับ โหสีสวยนะครับแล้วก็รสชาติน่าลองมากเลยนะครับอันนี้แบบเป็นเมนูง่ายๆนะครับ
แล้วมีน้ำหนักน้ำแข็งนิดหน่อย
แล้วก็ ใส่น้ำแข็งลงไปนิดหน่อยนะครับนี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับกลับไปทำกินเองที่บ้านก็ได้นะครับแบบ เดี๋ยวนะครับ โหหอมมากจริงครับหอมจริงเลยครับแหมสุดยอดมากเลยขอหลอดเลยครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะครับ
ชิมเลยค่ะ อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
รสชาติไง
รสหวานๆแล้วก็ น้ำลายนะครับต่อเลยนะ อมเปรี้ยวนะครับแล้วก็ซ่าๆนะครับสุดยอดมากเลยครับไงนะครับลองกลับไปทำเองที่บ้านดูนะครับมีเมนูหลายอย่างที่สามารถลองนะครับใช้บลูทำได้เลยนะครับก็วันนี้ครับตอนนี้เดี๋ยวโชคดีนะครับเดี๋ยวไงเจอกันครับกินด้วยขาวด้วยนะครับอร่อยด้วยนะครับสุดยอดมากเลยครับสวัสดีครับ
บาย